บางคำเพิ่นว่าเอาเงี้ยวๆพะนะ มันล่ำทางสั้น ก็ละอย่างเนาะแม่เนาะ บ่ล่ำหลายเอาล่ำน้อยๆน้อยๆเข้มๆคือจังหมอลำนี่แหละเนาะแม่เนาะ <laughs> โอ้ ดึกๆมามาเสียงใหญ่ไตมาเถอะ แล้วเพิ่นว่าชาติคือความเป็นอยู่ของพวกชาวประชา ศาสนานั้นเป็นเครื่องอบรมบ่มนิสัยใจข้อสอให้เห็นเป็นพลเมืองดี พระมหากษัตริย์เป็นประมุขสุขีจะได้ดีพระองค์มองรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายปกครองที่ปกป้องชาวไทย ให้ศรีวิไลวัฒนาให้ก้าวหน้ายืนยงเจริญเชิดชูทรงเด้อเมือง บาน โอ้ยละนอ ละเอ้ยสวยแล้ว เปลี่ยนเพิ่นสิหักเนี่ย
อีหยังล่ะอีหยังล่ะ
ฮะ
อีหยัง
รุ่นอายุหน่อยก็ถือเปลี่ยนแต่จะบ่รู้จักติ
ยังว่าถือถือเซียนเนาะ
เกือบยังว่าใส่ ละแม่นว่าน้อนายกันฟังเด้อไทยสมัยไทยเฮืองหงฟังเด้อไทยสมัยไทยเฮืองหงเดี๋ยวนี้พมเด่นพงเมืองฝ่าบ่ปานทุกหมู่บ้านได้ผ่านความเจริญงานคือเงินนี่การเงินคืองานได้บ้านด่านความสุขว่าทุกข์ใจนอปากันหามาใส่ไทยเฮาน้องพี่หามาใส่ไทยเฮาน้องพี่พ่อได้กินสืบมือก็เอาถอนหมูเฮาคอยและเจ้ากะล้วนแต่คนไทยอยู่ในดินแหลมทองพองไทยทั้งสิ้นดินเหนือไตนี่ไทยแล่นแควนถิ่นดินเหนือไตนี่ไทยแล่นแควนถิ่นพองทวินเลิศลาอาศัยสุนห่มโพอยู่ใต้ลมโพที่สมพันธ์พระผู้บานของเฮาเบิ่งแยงแรงเสาเอาถ้วยลาสามัคคีหักห่อแผ่นดินนอบอนนี้มาห่วงไว้ซอยกันสนทุกสันกะล้วนแต่สามัคคีมีศัตรูมาพันกะบ่หันมาไกลรวมนี่พลังกันไว้ไผสิมากาผ่านรวมพลังต่อต้านให้มันหายภายนี้ไทยเรามารวมสามัคคีไทยเรามาร่วมสามัคคีอยู่ดีกินดีสามัคคีแข็งแกร่ง ไทยเรามาร่วมใจรวมแรงไทยเรามาร่วมใจรวมแรงรวมพลังแข็งแกร่งต่อสู้ภัยรีรักกันเถิดพี่น้องไทยจะเล็กหรือใหญ่ก็ให้สามัคคีเราแตกแยกกันไม่ดีบ้านเมืองปนปีถ้าเราแยกกันเอารวมพลังกันไว้ อยู่เหนืออยู่ใต้รักกันรักกัน อย่าแตกแยกสายสัมพันธ์เมื่อไรคนไทยแยกกันบ้านเมืองเรานั้นจะต้องพังทลายเมืองไทยกว้างใหญ่ไพศาลหมู่อามิตรรุกรานมันนั้นจะต้องตายรวมกันทั้งหญิงทั้งชายมาป้องกันเอาไว้ย่าให้ใครย่ำยีเมืองไทยนี้สามัคคีถูกอย่างแม่นสีเฮ็ดสีสางคณะหัวหายสวนมวลหมู่นี้เพิ่นกะซอยไทยเฮาคุณพ่อเอ่ยรัฐบาลเอาใจนี่ไปพ้นทั้งแผ่นไทยหน้าแน่น อันนี้ก็แม่ ดอกกุหลาบแดง <laughs> ว่าเพียงดอกกุหลาบแดงแน่เด้อว่าจันดา <laughs> มาบอกคือคนอุบลได้ไหม <laughs> อ่ะจากนั้นเพิ่นจะว่าคนเฮาซุมื้อนี้ว่าสันตะไปเป็นต่างเก่าต่างหลังให้สามัคคีกันไว้ฮักกันไว้สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้ยาสุพีแตกมาไงคือน้ำถือข้าวเหนียวฮักกันไว้สามัคคีกันไว้คือจังหั่งผึ่งใหญ่บินเข้าสู่ป่าไม้ขันงูของว่าตาว มา ฉะนั้นฮักกันไว้เด้อแม่เด้อแพ่งกันไว้มาจำศีลจังสีกะฮักกันแพ่งกันอย่าเสียไปเว้าพื้นกันเด้อสาธุทางบ้านข่อยว่า <laughs> บ้านน้องบ่มีดอกเนาะแม่เนาะเออฉะนั้นซุมื้อนี้เพิ่นว่าคนเฮาต่างเก่าต่างหลังให้ฮักสามัคคีกันไว้ว่าซั่นต่อไปเพิ่นจังว่าคนเฮาซุมื้อนี้ฮักกันนี่เห็นมากะคิดฮอดกันสั่งกันเข้าแล้วผู้เห็นสร้างกะสัมมา มนุษย์ใต้พงฟ้าสารพัดแต่แนวเหตุมีแยบย่นกลละเม็ดหมื่นคนตะลุมลีนคิดเบิ่งดินกับป่ามันไกลกันบ่ยามแม่ยามฮักกันเบิ่งแน่อยากให้อยู่ฝากฟ้าปานนั้นว่าบ่ไกล ยามฮักกันอยากให้อยู่ไกล ไกลบ่ไกลห่างพ่อเม็ดเวียกบ่งานการบ่เฮ็ดกะว่าดีทั้งนั้นยามสั่งกันมาแล้ว เฮือนพี่พี่กะขึ้นนั่งยามสั่งกันมาแล้วเห็นหน้ากะว่าโคกเห็นโศกกะว่าห่วยมีควายตู ว่ากะปอมมีผ้าไหมกะซ้ำมีผ้าอ้อมถึงกำถึงดำเด้อแม่เด้อแม่นว่าเห็นทองคำกะว่าเป็นของกี ยามหักกันมาแล้วเฮือนพี่พี่กะขึ้นนั่ง โอ้ นอเปลี่ยนผู้ผู้พังพังฟ้าบ่ทันใด แอมกะเที่ยวยองละวาดี ได้กินหยังจังสีกะเที่ยวแบงเที่ยวปั่นกินน้ำกันเกลือพริกปลาแดกแกงแลงเศร้าเอิ่นกันมากินเหล้าแบนได้กะคิดหอดขันบ่เอิ่นผู้นั้นขันบ่เอิ่นผู้นี้มาแล้วสิบ่กินคิดเบิ่งกอกยากินกินกะเที่ยวแบ่งกันจุดดูดน้ำกันคนละปุบกะเรามีแห้งยอนคิดเบิ่งขอนง้อยขี่ยังง้อยกันคนละงาสิไปมาจะต้องเอิ่นเตือนแล้วจังค่อยไปย้ำหักกันอยากให้อยู่ไกลไกลเบามวนส่วนขันเที่ยวไปมาหากันซื่นบ้านหานหาวเอิ่นกันมากินเหล้าซุ่มเซลปิงกีพิษอย่างเดียวเสียวต่อเสียวคันดึกดึกมาคันว่าดึกดึกมา ยามมาลุกขึ้นเฮ็ดอันนั้นยามมาลุกขึ้นเฮ็ดอันนี้ยามมาลุกขึ้นกินเป๊ปซี่เป็นหยังบ่เอิ้นเอ่ย ใส่แต่กัน นอคุณยาย โอ้ยนอ โอ้ย นอ ละนาม อย่าถือแม่งไร พลังงานไปพอเปลี่ยนไม่ไฟอีแม่เอ้ยกันละอ่อนซ่อนหลายตีนเพิ่นไปอยู่ตารางมันก็ยังมาถือจังซี่ละ อ่ะแต่นั้นเบาๆหลายใหญ่ห่างล่ำบุละเล็กบุละหน่อยเพราะเป็นสังเกตพ่อไอ้พ่ออีแม่เฮาได้รู้ได้สืบสานวัฒนธรรมอีสานซอยกันเนาะแม่เนาะเอาหาบนผงบนว่างลงแบบล่ำก่อนประยุกต์เอาจนตีใส่จักน้อยบัดเนี่ยยาวไปโลด บางหันล่ำเซแค้นซื่อๆอีแม่รวบรัดตัดตอน ตัดตอนท่อนงาเวลามันบ่หลาย การล่ำจังสี่กับต่างเก่าต่างหลังอีแม่ ล่ำใส่แค้นดีๆ ปัดว่ามันโบราณปัดว่า ก็เอาดนตรีเข้ามาใส่จังได้ฟ้อนใส่น้ำพะนะวะ ฉะนั้นนานาจิตตังคนเฮามาก่อคือกัน การฟังลองฟังล่ำทางอุบลกับฟังจังหนึ่งทางร้อยเอ็ดฟังจังหนึ่งทางสารคามฟังจังหนึ่งทางอุดรหนองคายฟังไปอีกจังหนึ่ง แต่ก็ล้วนแล้วว่าเป็นศาสนาเป็นประเพณีวัฒนธรรมน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ อีแม่เฮามานั่งเหยียดสร้อยตบมือเป็นตะมวนดิแต่แม่สุขใจเนาะ แม่นบ่แม่ เอาฮันนี่กันโหซ้ำนาละเบาซ้ำนั้นเอาลันนอนลุงซ้ำนั้นเอาลันนอนลุงผู้จุงก่อนหลังผู้ฟังมันเยินสิเดินไปหน้าก่อนมาต่อเดินไปหน้าก่อนมาต่อผู้เอาลันนอนลันนอนอันนี้อันนี้ต่อฟังบันก่อนเด้อ จะเกี่ยวรุนแรงเลยป่ะนะ <laughs> มันบ่ได้พอกันจักเทียเนาะเฮาก็ได้ หากินคนละมองคนละบอน อ้าวหาดีผู้จดจดเขาจดจดเขาละแค้นเฮาเจ้าลิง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 เขาคือน้ำบางไฟไข่นั่นนาละกะใสละกะใสละกะใสสัตว์มละบอนมวนมีมีดตกเรือแม่วังผมละสิเหตุศาสตร์หาเฮตึงลำลึงถึงกันละปัสนาสาบทรงกันไปนั่นหน้าก่อนดีนั่นลงไปดีได้เบา ได้บ่ละย่อย่องต่อไปหมอพลลำมีอยู่สามเดือแม่นสิบไม่ลอยทามาสิงมีก่อนเพียงเดือแม่นมาสับแม่นมาสับออดอ้อยลำอ้อยก่อนเดือน้องละตะลุกสาบซอยสาบซอยลำก็ปะยาย่อยข้างกองนั่นนาอยู่เปลี่ยนลอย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 ละลายน้อยตื่มเตียมละกันเกมละกันเกมละกันเกมใกล้เกมเกมใกล้แก้มแก้มใกล้สันดังก่อนเดือใหญ่จังจังจดจดโคดโคงโคงว่าลงไปเดือแม่นเป็นผงดึกลงดังมอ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 งกันยานันนาดึกมานี่สิลงเสียงแสน้อยน้อยคอยตาแต่ลงมงมงทุ่มทุ่มเตือนเดินลงพ่อเรือใหญ่ปานงัวนี่บักทรงผู้พานเขานั่นเขาลำเสียงสั่นเสียงสะเบดันเดินเกินของงัวนั่นนาถึงสอนี่บักซองถึงเสียแลนจันหันเอาสันพ้นฟังไปโดนมันว่าปานแมนบักสาวเงานี่ละเถือเสื้อเอืดยาไปเงืดแมนมันเลยสำคนละเสียงน้อยไปสิพ่อเรือแม่นปั่นข่อยบ่หาละมาซ้ำไม่ขันเด็กนั่นนาทอได้แหงเจ้าลงทุ่มมงคุมฟังเสียงสีเรือแม่นทุ่มทุ่มจาละสบาตายยันดึกมานั่นเดือแม่นแหงเล็กบอกคือเสียงน้อยคือกองเสียเดือแม่นเสียงสอยกองดีดังมอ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 งขันบัดนั่นนามันลงสิพาบันนาเก่งตึงที่บัดแหมันดังตึงตึงตุ้มแล้วก็ตึงตุ้มแล้วก็ตึงทองตะบะมีห้องละกันกองเพี้ยนห้องฟาดลงดังตุ้มที่เสกับเสียงทุ่มของแต่เลยแม่พร้อมนั่นนาเบิ่งแม่ที่บัดนี้ดีไอเบิ่งไล่ที่แรกเฮ็ดแม่นกี่ไล่เด็กเลี้ยงเพียงไข่พอท่านถึงกันโพงในเปิดปอบชอบมาแม่นดาพร้อมดาพร้อมไปชมดินชมหญ้าชมนาชมทงไปชมป่าชมดงชมทะเลแม่น้ำแม่น้ำไปเครือคำที่เดิน ผู้สีนานวลคันมวนไว้ซะก่อน